Go ตอนนี้ record เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ภาระงานก็ครูได้ส่งให้หมดแล้วนักเรียนก็ไปติดตามได้ในกลุ่มไลน์แยก เน้นย้ำนะครับ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์แยก วิชาคณิตศาสตร์ทักมาส่วนตัวครูเลยนะครับ ว่ายังไม่ได้เข้านะครับ เดี๋ยวครูลากเข้าไปให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวครูดึงเข้าไปให้ นะครับอ่ะทีนี้ ชั่วโมงนี้เรามา พูดถึงเรื่องอะไรนะครับ หลังจากที่2ชั่วโมงที่แล้วนะครับครูก็ได้หยิบยกตัวอย่างนะครับ การทำงานในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนของเพื่อนๆนะครับ เอามาให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่างว่า เอ๊ะ วิธีการทำแบบนี้ ถูกนะ วิธีการทำแบบนี้ ยังไม่ถูกเนาะ
Okay.
นะครับ เพราะนั้น ให้เราได้เห็นตัวอย่างการทำจริงๆเลยนะครับ จะได้เป็นประสบการณ์และ เก็บสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ ไปแก้ไขสำหรับใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนตนเองด้วยนะครับ ทบทวนตนเองด้วย มาวันนี้นะครับ ครูก็จะ สรุป เนื้อหาในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนก่อนนะครับ สรุปเป็นแผนภาพนะครับเพิ่งวาดเมื่อกี้นี้แหละนะครับเพิ่งวาดเมื่อกี้นี้นะครับ สดๆเลยนะครับ คงไม่สงสัยนะว่าทำไมครูถึงมาเป็นครูคณิตนะครับ <laughs> ดูสิครับ อย่างกับลายแทงเลยนะครับเอาให้ชัดเจนแล้วกันความสวยงามก็ มันคงไม่เท่าไหร่นะครับ ในเรื่องการบวกลบเศษส่วนนะครับ เขียนมาให้ดู เป็นแผนภาพนะครับ จะได้ดูง่ายๆ ก็จะแบ่งแยกออกเป็น2กรณีเห็นไหมครับ2กรณีนะครับ แผนภาพแตกออกไป2กรณี กรณีที่1ถ้าตัวส่วนเท่ากัน นะครับ โอ้ถ้าตัวส่วนเท่ากันอันนี้ งานง่ายนะครับ ถ้าตัวส่วนเท่ากันดูแผนภาพนะครับปุ๊บวิ่งไปปุ๊บมานี่เลย จุดนี่เลยครับ ก็คือเอาตัวเศษ มาบวกลบกันได้เลยนะครับ เฉพาะตัวเศษนะครับ มาบวกลบกันได้เลย ตัวส่วนคงเดิมนะครับ ตัวส่วนคงเดิม เมื่อนำมาบวกมาลบแล้วปุ๊บ เราก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย <coughs> นะครับทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย เอ๊ะ รูปอย่างง่ายคืออะไรอ่ะ บอกไว้แล้วนะครับ รูปอย่างง่าย ถ้าเราจะพิจารณาก็มีอยู่ด้วยกัน2แบบก็คือ ถ้ากรณีเป็นเศษเกิน เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ นะครับทำให้เป็นจำนวนคละ ถ้า มันไม่ได้เป็นเศษเกินนะครับ เราก็ต้องเช็คว่าเอ๊ะ เป็นเศษส่วนอย่างหรือยังนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือถ้ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นหมายความว่าจะต้องมีจำนวนนับ นะครับ เวลาพูดจำนวนนับก็เดี๋ยวจะงงก็คือจะต้องมีตัวเลขอะ ที่มาหารได้ทั้งเศษและส่วนนะครับ ยกเว้น1นะครับ นั่นแหละ ถ้ามันมีตัวมาหารได้นั่นแปลว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ถ้าสมมุติเราทำ2กรณีนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็จบแล้วจ้า อันนี้กรณี ที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับทีนี้ ไปดูกรณีที่อีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือกรณีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับซึ่งเป็นกรณีที่อยู่ในป .5 เรานี่แหละนะครับจะเห็นว่าป .5 เราเนี่ยมันไม่ได้มีกรณีแรกนะครับเพราะกรณีแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ตอนป .3 นะ ตอนนี้มันลงไปอยู่ป .3 แล้วนะครับป .4 ปะปลาย นะครับลงไปอยู่ป .3 และกรณีตัวส่วนเท่ากันนะครับทีนี้มาดูในระดับป .5 นะครับจริงๆตัวส่วนไม่เท่ากันเนี่ยเราเจอตั้งแต่ป .4 แล้วแหละนะครับถ้าใครจำเนื้อหาได้นะแต่ป .4 เป็นตัวส่วนที่ไม่เท่ากันแล้วทำให้มันเท่ากันง่ายกว่าตอนป .5 นะครับ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันทำไงอ่ะ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะเพราะว่า concept ของการบวกลบเศษส่วนเนี่ยจำไว้เลยนะครับตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับตัว
เท่ากัน
Okay.
ส่วนต้องเท่ากัน แล้วทีนี้การทำตัวส่วนให้เท่ากัน ทำยังไงล่ะมันก็มีอยู่2แบบ นะครับมีอยู่2แบบคือ วิธีการคูณสลับ นะครับคูณสลับนี้ครูเขียนสั้นๆนะถ้าจะให้เขียนอธิบายยาวเดี๋ยวมันเขียนเป็นแผนภาพไม่ได้ คูณสลับก็หมายความว่านำตัวส่วน พูดภาษาง่ายๆนะนำตัวส่วนของอีกฝั่งหนึ่งมาจับคูณสลับกันเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับจับคูณสลับกันได้เลยนะครับจุดเด่นของวิธีนี้ก็คือข้อดีของวิธีนี้ก็คือง่ายไม่ต้องไปตามหาว่าเฮ้ยเราจะต้องทำส่วนเป็นเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คือจับคูณสลับเลยครับแต่จุดด้อยก็คือถ้าไปเจอกรณีที่ตัวเลขเยอะๆนะครับตัวเลขเยอะๆมันก็จะทำให้การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็จำนวนคละเนี่ยจะยากนะครับเพราะนั้นวิธีการเลือกใช้คือควรจะใช้กรณีที่ตัวส่วนเนี่ยสัก ไม่เกิน15กำลังดีนะไม่เกิน15ถ้าจะให้ดีคือไม่เกิน10ตัวส่วนไม่เกิน10ใช้วิธีนี้จะง่าย นะครับอีกวิธีหนึ่ง เมื่อวานนี้ครูใช้คำว่าเอามาสู้กันนะครับเดี๋ยวมันจะดูไม่ทางการคือวิธีการเทียบตัวส่วนนะครับคือเอาตัวส่วนเนี้ย มาเทียบกันนะครับหยิบมาเทียบกันในกระดาษทดมาเทียบกันแล้วก็ดูตัวส่วนที่มันมีค่ามากกว่าเล็งไปตัวที่มากกว่าแล้วลองท่องสูตรคูณ ตัวที่มากกว่าไปเรื่อยๆในขณะที่ท่องนะครับเราก็ดูว่าเฮ้ยผลลัพธ์ที่เราท่องได้ในตัวส่วนที่มากเนี่ย ไอตัวส่วนน้อยเนี่ยมันมี จำนวนที่มันเหมือนกันไหมอยู่ใน แม่เดียวกันนะครับอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับเมื่อวานนี้สอนไปแล้วนะครับอันนี้ก็สรุปเมื่อได้แล้วนะครับ เมื่อได้2วิธีนี้แล้วทำส่วนให้เท่ากันแล้วมันก็จะกลับมาสู่ กระบวนการเดิมครับนั่นคือนำตัวเศษมาบวกลบกันได้เลยนะครับนำตัวเศษมาบวกลบกันได้เลยเมื่อบวกลบกันเสร็จแล้วก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับเพียงเท่านี้ เราก็สามารถทำการบวกลบเศษส่วนได้แล้ว โอเค นะครับนี่คือสรุปแผนภาพนะครับที่ครูเขียนให้ดูนะครับ ให้พวกเราได้ จดจำไว้นะครับวิธีการบวกการลบเศษส่วนนะครับ ทีนี้ มีใครถามอะไรไหมครับลืมมีใครถามอะไรไหมเกี่ยวกับ กระบวนการตรงนี้
ไม่ค่ะ
เงียบกริบ ไม่มีนะ โอเค
ไม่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 
ไปเริ่มเลยนะครับ ต่อไปคืออะไรนะครับ
ไม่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 มีอะไร ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ต่อไปก็คือทำแบบฝึกหัดที่ครู ได้สั่งไปนะครับที่ครูให้พวกเราได้ทำไปนะครับหน้า15 16 17ใช่ไหม จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ ครูก็ให้ทำแหละในคลิปอะแต่ครูไม่ได้ให้ส่งเป็นภาระงานนะครับเนื่องจากเดี๋ยวจะเป็นภาระเยอะการเปรียบเทียบเศษส่วนอันนี้มันก็เป็นเบสิกถ้าเราทำบวกลบ เศษส่วนได้เนี่ยเปรียบเทียบเศษส่วนเราต้องทำได้อยู่แล้วเพราะกระบวนการเนี่ยมันคล้ายคลึงกันนะครับกระบวนการมันไม่ได้แตกต่างกันเลยก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันนั่นแหละถึงจะมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ตอนที่ครูคลิปนะครับครูก็สอนข้อ2กับข้อ4ไปแล้ว นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อที่น่าสนใจ นะครับ ถามก่อนเปิดแบบฝึกหัดตามไปได้เลยนะครับ หน้า15 16 17ถามก่อนอยากจะให้ทำข้อไหนให้ดูไหมเป็นพิเศษไหมข้อไหนแบบเฮ้ย เราทำแล้วเรารู้สึก เฮ้ยทำไมคำตอบมาได้อย่างนี้เราทำไม่ถูกหน้า15 16 17มีข้อไหนอยากให้ครูทำเป็นพิเศษไหมครับ
เราทำถูกหมดเลยอะครู
ข้อไหนครับ
เราทำถูกหมดเลย
หนูทำถูกหมดเลยโอ้โห เลยไม่มีคำถามแล้วใช่ไหม <laughs> อ้าว
ครับ
สำหรับคนที่ทำไม่ถูกครับมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวครูเลือกให้นะ ไม่มีนะ อ่ะไม่มีครูเลือกแล้วข้อ8นี่แหละครับ ทำไมถึงเลือกข้อ8คือข้ออื่นเนี่ยมันเป็นกรณีที่เศษส่วนใช่ไหมบวก หรือลบเศษส่วนเนี่ยจริงๆครูทำให้ดูข้อ2กับข้อ4แล้วแต่ข้อนี้ นะครับมันพิเศษ
มาใช้จำนวนนับค่ะ
เอาก็คือนั่นคือเป็นจำนวนนะครับใช่ไหมอ่ะนี่เราเรียกว่าจำนวนนับนะมีใครอยู่ป.5 แล้วงงไหมว่าเวลาครูพูดจำนวนนับคืออะไรจำนวนนับคืออะไร บางคนงง ว่าจำนวนนับคืออะไร จำนวนนับมันก็คือตัวเลข ที่เราเรียนรู้กันทุกวันนี้แหละคือหนึ่งเริ่มตั้งแต่หนึ่งไม่รวมศูนย์นะศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนหมื่นแสนพันล้านอะไรนั่นแหละครับเรียกว่าจำนวนนับ นะครับเวลาครูเอ่ยถึงจำนวนนับนี่คือพวกเราต้อง เข้าใจแล้วนะก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่ง
แต่ละครับ
นะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูข้อนี้นะครับ หลักการอันดับแรกให้เขียนวิธีทำนะครับบางคนคือชอบลืมเขียนรู้ว่ารีบนะแต่ครูอยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ วิธีทำเห็นไหมครับต้องเขียนวิธีทำก่อนนะครับเขียนวิธีทำเสร็จแล้วทำอะไรเขียนโจทย์ครับ4ลบ เศษ9ส่วน7นะครับการแสดงวิธีทำลักษณะเนี้ย จำขึ้นไปยันมัธยมยันอะไรได้เลยนะครับกระบวนการคณิตศาสตร์จะมีแบบนี้แหละครับ คือเขียนวิธีทำเขียนโจทย์ต่อด้วยเครื่องหมายอะไรเท่ากับ กระบวนการจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับให้พวกเราจำไว้เลย
เปิดมันจะเกะ
เห็นไหมครับเมื่อเขียนโจทย์เสร็จแล้ว ทำไงต่อครับ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว
แล้วก็ใส่ส่วนหนึ่งลงไป
อะไรนะครับ
ใส่ส่วนหนึ่งลงไปตรงสี่
ใส่ส่วนหนึ่งลงไป
เอาไปคูณกันครับ
ที่เลข
ตรงเลขสี่
4เพราะ
เพราะว่า
อะไรถึงใส่นะครับ
ทุกจำนวนนะมีส่วนเป็นหนึ่ง
ถูกต้องจำนวนนับทุกจำนวนมีส่วนเป็นหนึ่งไปเยี่ยมจริงๆเลยคนนี้ นะครับ เศษ4ส่วน1นะครับลบเศษ9ส่วน7เห็นไหมครับ จะเห็นว่าทำไมครูเขียนทำไมไม่เอาส่วนลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าถ้าเอาส่วนห้อยลงไปข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปตีกับบรรทัดที่2นะครับเพราะนั้นการเขียนลักษณะนี้ปลอดภัยดีครับ เด้งมันขึ้นไปอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่ต้องไปพัวพันตีกันอยู่ข้างล่างนะครับตีกันไปตีกันมาอัด นะครับเดี๋ยวเป็นโควิดอีกนะครับแออัด เกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนจำนวนนับให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้แล้วนะครับเพราะว่าจำนวนนับทุกจำนวนมีส่วน หนึ่งนั่นเอง
หนึ่ง
หนึ่ง
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความรู้กับพวกเราจำไว้ใช้ได้ยันโอ้โหมัธยมเลยนะครับใช้ได้ยันมัธยมเลย
ห้า
เมื่อได้แบบนี้แล้วปุ๊บทำยังไงครับ ตามชาร์ต ที่ครูสรุปให้เมื่อกี้นี้ก็คือไปดูที่อะไรครับ
ดูที่ตัวส่วน
ดูที่ตัวส่วนใช่ไหมครับตัวส่วนเท่ากันไหมข้อนี้
เท่ากัน
ไม่เท่ากันนะครับเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องทำให้มัน เท่า กันนะครับ
กัน
เท่ากันแต่ข้อนี้ทำง่ายหรือยาก ทำให้เท่ากันง่ายไหม
ง่าย ง่าย
ง่ายง่ายง่ายๆไม่ต้องไปนั่งเทียบนะเพราะว่าเราสามารถทำ1ให้เป็นอะไรได้เลยครับ
Okay.
เป็น7 ได้เลย
เจ็ดหนึ่งให้เป็นเจ็ด
นะครับทำ1ให้เป็น7ได้เลยวิธีการทำส่วนให้เท่ากันก็คือหาตัวมาคูณนะครับเพราะนั้นเราจะแปลงร่างใช้คำว่าแปลงร่างแล้วกันนะใส่วงเล็บให้ด้วยแปลงร่างจับเข้าตู้อบสมุนไพรนะครับเกี่ยวไหมเนี่ย ก็ดึงเศษ4ส่วน1นะครับจับคูณ ทำ1ให้เป็น7เพราะนั้น1คูณอะไรได้7ครับ
7 1 คูณ 7ครับ
1เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์การคูณนะครับ1คูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้น1คูณ7ก็ได้7 1คูณ15ก็ได้15 1คูณล้านก็ได้ล้าน1คูณสายป่านก็ได้สายป่าน ไหมครับ
Okay.
โอเคนะเพราะว่า1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น1คูณโต๊ะก็ได้โต๊ะนะเพราะ1เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์การคูณนะครับ เพราะนั้นก็คูณด้วย7นะครับแต่การคูณเศษส่วนต้องคูณให้เหมือนกันทั้งเศษและส่วนจะคูณเพียงส่วนอย่างเดียว ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับเพราะนั้นให้สละสลวยแล้วก็ใส่วงเล็บปิดให้เขานะครับลบ ตัวนี้ได้ทำอะไรไหมครับ เราได้ทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องเอามาเขียนไว้แต่ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนี่แหละครับ
ไม่ได้ทำ ครับ
ข้างหลังเนี้ยบางคนนักเรียนบางคนชอบลืมเขียน จะเขียนแค่ เนี้ยพอแล้วลืมเขียนตัวเนี้ย ถ้าลืมเขียนตัวนี้แล้วมีเครื่องหมายเท่ากับถือว่า ผิดนะครับถือว่าผิดนะครับเพราะนั้นต้องห้อยมาด้วยนะครับต้องห้อยมาด้วย กระบวนการตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับระหว่างนี้ตรวจของเราไปด้วยเลยก็ได้นะครับอันนี้ครูทำอย่างละเอียดเลยนะ7 4 28ใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรคูณตามปกติ1คูณ7ได้7นะครับลบ กับเศษ9ส่วน 7นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันยังครับ
เห็น เท่ากันเลยครับแล้วครับ
เท่ากันแล้วเพราะนั้นหวานหมู
Okay.
หวานหมูเลย นะครับ
หมูหวานหรือเปล่าครับครู
ก็ หมูหวานก็อร่อยอะสิ
<laughs>
ครับกำลังกินอยู่เลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
กำลังอร่อยอร่อยเอากินไปได้ด้วยนะครับได้ความรู้ด้วยอิ่มท้องด้วยเนาะทีเดียวเลย
ขอบคุณครับ
ทีนี้ก็นำตัวเศษนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมนะครับใครจะเขียนตรงนี้ก็ได้นะครูขอเท่ากับมาข้างๆแล้วกัน ใครจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้กรณีถ้าเข้าใจแล้วอาจจะไม่ต้องเขียนขั้นตอนนี้นะครับก็คือจับรวบส่วนนะครับครูใช้คำว่ารวบส่วน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วจึงจับรวบส่วนนะครับมาได้แบบนี้จับเศษอ้าวทำไมเป็นลบ7ล่ะ
9 9 9
คุยเพลินไปหน่อยเป็นอย่างเงี้ย
29
นะครับ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับหรือใครจะมาเท่ากับมาข้างล่างอย่างนี้เลยก็ได้ก็28ลบ9เหลือเท่าไหร่ครับ
19ส่วน7
29ครับ 19
เห
19 ส่วน7
ลือ 19 19ส่วน7
7
ถามครับ เศษ19ส่วน7ตอบได้เลยไหม
ไม่ได้
ไม่ครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องเอาไปหารเป็นส่วนครับ
ไม่ได้เพราะ
ยังไม่เป็น
ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนครับ
มันเป็นเศษอะไร
เกิน
เศษเกิน
เศษเกินถ้าใครสามารถตอบคำถามที่ครูถามได้เนี่ยนั่นแปลว่า get แล้วเรา get แล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว ให้อย่างนี้เลย นะครับ you love I I love you เกี่ยวอะไรกันเนี่ย ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเศษเกินเหตุผลคือเป็นเศษเกินนะเหตุผลไม่ใช่ว่าทำเป็นจำนวนครั้งเหตุผลเป็นเศษเกินพอเป็นเศษเกินเราจึงต้องทำเป็นจำนวน
เกิน
คละ
พระ
อ้าวครับหรือคะ
พระ
อ้าวคละนะ
ครับครับ
ไม่ใช่ครับนะจำนวนคละโอเคเยี่ยมมากนะครับวิธีการทำเป็นจำนวนคละ นะครับก็คือจับเศษหารส่วนนั่นแหละครูขอเขียนวิธีคิดไว้ตรงนี้นะครับบางคนก็เอาไปเขียนไว้ในแสดงที่ทำไม่ต้องเขียนนะครับคือเอา19เนี่ย ไปหารกับ7ครูเขียนขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเห็นเฉยแต่ในขั้นตอนการแสดงวิธีทำไม่ต้องเขียนตรงนี้ไปนะครับ19หาร7ซึ่งมันหารลงตัวไหมครับ
ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัวครับ
นิยามคำว่าหารลงตัวก็คือต้องถามด้วยว่า7คูณอะไรได้19มันมีเนี่ยไม่มีเรียกว่าหาร
อืม
ไม่ลงตัวนะครับแล้วเหลือเศษกี่ครั้งครับ7อะไรได้19
ไม่ลง
สองครับ
สองครับ
ทำไมไม่3อ่ะ7 3ไม่ได้หรอ
สองสองเศษห้า
ไม่ได้ มันเป็น 21
ส่วนเจ็ด
เพราะมันเป็น21 21แล้วมันเป็นไง
เกิน มัน
เกินครับ
เกิน
เกิน
มันเกินนะครับเพราะฉะนั้นได้แค่2ใช่ไหม7 2 14ขาดเท่าไหร่ได้19ครับ
ห้าครับ
ห้าครับ
14 15 16 17 18 19เพราะนั้นขาด5ตัวที่ขาดหน้า5เนี่ยเราเรียกว่าอะไร
เศษห้าครับ
เรา รู้วงเศษห้า
เรียกว่าเศษ เรียกว่าเศษเราจึงเอามาเขียนเป็นเศษนะครับนี่คือที่มาไงก็คือเศษ5ใช่ไหมส่วนคือ
ส่วนเจ็ด กัน
7ตัวเดิมก็คือส่วนตัวเนี้ยตัวที่เราไปหาเนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้คือวิธีคิดเพราะนั้นเมื่อเราคิดได้แล้วเราก็มาเขียนเป็นจำนวนคละได้2เศษ5ส่วน
เจ็ด
นั่นเอง ทีนี้ยังไม่จบครับเรามาเช็คต่อเศษ5ส่วน7มีอะไรหารได้อีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเพราะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนั่น
ต้อง
โอเคแค่นี้เห็นไหมครับค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวมันก็ได้ นะครับก็ตอบ2เศษ5ส่วน7มีใครเคยสงสัยไหมว่าเฮ้ยวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย เราเขียนมาเนี่ยใช้เลขอาราบิกเอาแล้วทำไมเวลาตอบใช้เลขไทย
ไม่จำ
สงสัยไหม
ไม่เคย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 
สงสัยครับ เพราะครู
อ๋อไม่เคยเลยเพราะว่าครูให้เขียนผมก็เขียน
ให้เขียนเลขไทย
ครูให้เขียนผมก็เขียนใช่ไหมครับ
ชัดเจน
ดีมาก
ชัดเจน
นะครับทำตามคุณครูดีมากจริงๆมันก็
ตามคำสั่ง
ตามความคิดเห็นของคุณครูนะครับ ตามความคิดเห็นของคุณครูนะ เลขอาราบิกเนี่ย มันเป็นสากลใช่ไหมทุกประเทศทั่วโลกเลยนะถ้าเห็นเลขเนี้ย
ต้องมี
จะต้องรู้ นะครับแต่ถ้าประเทศอื่นมาเห็นเลขนี้เขารู้ไหมครับ
ไม่
ไม่ครับไม่
เออ
ไม่รู้แต่ในฐานะ
ฐานะ
ที่เราเป็นคนไทยนะครับ ถ้าเราเขียนเลขอาราบิกมากๆเนี่ย เราอาจจะลืมวิธี
เลยจะลืมเลขไทย
เขียนเลขไทยไงเพราะฉะนั้นการตอบคณิตศาสตร์เนี่ยอาจจะเขียนหน่อยนะให้เป็นการแบบทบทวนนะครับว่าเดี๋ยวจะลืมเลข
ครูบางทีผมก็ลืมตอบนะ
ไปลืมว่าเลขเจ็ดภาษาไทยเป็นยังไง
9 เป็นยังไงเลข 7หน้าตาเป็นยังไง นะครับ เพราะนั้น ก็เป็นการถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะครับถ้าจะให้ถูกต้องที่สุดตรงนี้อีกก็คือตีเส้น นะครับ ตีเส้นแล้วก็ปิด ถ้าสมมติกรณีในสมุดนะแต่ในแบบฝึกหัดก็คงไม่ต้องไปตีเส้นปิดนะจ๊ะ โอเคนะครับเท่านี้ก็จบแล้ว นะครับจบแล้ว
ข้อ12
มีข้อไหนอีกไหม เอาข้อ12ไหม
อืม
ข้อ12นะครับวันนี้จะจบการบวกการลบไหมเนี่ยวิชาต่อไปเรียนอะไร มาเหลืออีก10 นาที นะครับเดี๋ยวมันจะตัดแล้ว หรือครูขอ
เล่นแป๊บเดียวนะครับครู
เรียนภาษาไทยครับ
คลิปตรงนี้ก่อน ภาษาไทยนะ
ครับ
มันยังไม่หมดเวลาแต่ซูมอ่ะจะตัดแล้ว นะครับเหมือนเดิมวิธีทำเขียนโจทย์นะครับ21ส่วน4ลบกับ3ซึ่งเป็นจำนวนนับเท่ากับรอไว้ครับ เห็นไหมครับ หลักการเดิมทำไงครับตรงนี้
เอาไปคูณ
ไป
ทำไงครับ
ส่วน
เอา
ลงเลขสาม
ใส่อะไรนะ
ส่วนหนึ่งลงเลขสาม
ส่วนหนึ่งตรงเลข3เพราะเราต้อง
ตัวหนึ่งตรงเลขสาม
ทำจำนวนนะให้อยู่ในรูปเศษ ส่วน
ส่วน
ตัว
รูปเศษส่วน
ส่วน
ก็
โจ
อันดับแรกตัวตั้งเป็นอะไรนะครับบางคนเนี่ย
โจ
จะมีกรณีแบบนี้นะ
โอ้โห
คือเขา
โอ้โอ้โอ้
เข้าใจว่าฟังให้ดีนะลูกกรณีนี้คือไม่ถูกต้องนะเขาเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเราทำตัวไหนเนี่ยเอาตัวนั้นมาไว้หน้าคือ3ส่วน1แบบเนี้ยครูเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะให้เห็นชัดเจน
ครับ
ถ้าแบบนี้บอกเลยนะลูก ผิด นะครับไม่ได้หมายความว่าเราทำตัวไหนแล้วเอาตัวนั้นมาไว้เป็นตัวตั้งไม่ใช่ นะครับเข้าใจใหม่นะครับเข้าใจใหม่ถ้าทำงี้ผิดเลยนะครับผิดตั้งแต่บรรทัดตรงนี้สีน้ำเงินนี่เลย
กำลัง
นะครับเหตุผลเพราะอะไรถึงผิดครับเดิมทีโจทย์เนี่ยตัวตั้งคือ21ส่วน4ใช่ไหมครับนี่คือตัวตั้ง3เนี่ยเป็นตัวลบ3เนี่ยเป็นตัวลบแต่พอเรามาสลับเป็นฝั่งเนี้ยเราดันเอา3เนี่ยไปเป็นตัวตั้งเฉยเลยแล้วเอาเศษ21 ส่วน4ไปเป็นตัวลบถ้าอย่างนี้
ฮะ เย็
นะครับถ้าอย่างนี้ผิด เพราะนั้น เราก็ เติมนะครับ เดี๋ยวข้อนี้ไปไวหน่อยนะเดี๋ยวมันจะตัด
ส่วนสี่
วิดีโอครูจะได้ไอ้นี่ด้วยเศษ3ส่วน1ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ทำไงครับเราก็ทำ3ให้เศษ1ตัวนี้เป็นอะไร
สี่
เป็น4
สี่
ซึ่งเศษ21ส่วน4เราไม่ได้ทำอะไรเราก็เขียนค้างไว้แบบนี้นะครับลบ ใส่วงเล็บให้เขาหน่อย เสียงไมค์ใครดังเอ่ย เราต้องทำ1ให้เป็น4เพราะนั้นก็จับคูณ4ทั้งเศษและส่วน ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ เศษ21ส่วน4นะครับลบ3 4เท่าไหร่3คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ
3 4 2
3 4 12 4คูณ1ได้
12 หนึ่ง
4
หนึ่ง ไอ้สี่
ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ลบกันเหลือเท่าไหร่
ลบกันเหลือ9ครับ
ฮะ เหลือ
เก้า
9
9เศษ9ส่วนอะไร
เก้า
สี่
เศษ
ส่วน
9ส่วน4
เศษ9ส่วน4นะครับ
เสียงอะไร
เพราะนั้นตอบได้ยังครับข้อนี้ตอบได้ยัง
ดันเข้าไปข้างในครับ
ยังครับ
ยังครับ มันเป็น
เหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลยยะเพราะเป็นอะไรครับ
มันเป็นเศษเกินครับ
ยังเป็นเศษเกินอยู่ครับ
เพราะเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวน
จำนวนค่าครับ
คละ
และ
ในรูปจำนวนคละ4อะไรได้9ครับ
4 2 8ครับ
4 2แค่นั้นแหละครับ 4 2ได้8เหลือเศษเท่าไหร่ครับ
2 8
1 ครับ
หนึ่ง สี่
เศษ1 ส่วน4
1
เศษ1 ส่วน4ครับ
4
นี้ก็ตอบได้แล้วครับตอบได้แล้วครับ2เศษ1ส่วน4เห็นไหมครับ ก็จบแล้ว หน้า15 16 17เนี่ยเป็นกรณีที่ เศษส่วนบวกลบกับเศษส่วนนะครับแล้วก็เศษส่วนบวกลบกับจำนวนนับนะครับเดี๋ยวครู พักเบรกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปต่อ นะครับที่เป็นจำนวนคละบวกลบจำนวนคละ บ้างนะครับจะทำยังไงเดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ใหม่นะครับขอ stop ก่อนนะครับ สวัสดีครับ